ข้างบนสวัสดีทีนะครับ มองไกลๆอาจจะเห็นไม่ชัดผมณัฐศักดาธรจาก เอ เอฟ ซี เองนะครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากอยากใกล้ชิดกันกว่านี้ก็ทางลงอยู่ด้านนี้นะครับ สามารถลงมาได้นะครับ พื้นที่ว่างยังเหลืออีกเพียบนะครับ อ่ะ <laughs> เหลืออีกหนึ่งเพลง ไม่ร้องไม่ได้แล้วเพราะว่าซิงเกิลใหม่เรามีอยู่แค่นี้นะครับ ที่เพิ่งออกมา อ่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่ได้แต่งทำนองเองด้วยนะครับ ความหมายดีๆ เพลงเย็นๆสบายๆ หวังว่าจะช่วยทำให้ เขาเรียกอะไร อารมณ์ความรู้สึกในจิตใจทุกคนมันเย็นขึ้นนะครับ อากาศตอนนี้อบอ้าวเหลือเกิน มาช่วยกันร้องเพลงนี้ครับ ไม่มีพรุ่งนี้ครับ น้องคนนี้ดูเคอะๆเขินๆจะเข้ามาอีกรอบก็ได้นะครับ <laughs> ทำไมตรงนู้นต้องอยู่บนเขาเรียกอะไรยกระดับขึ้นไป ลงมาข้างล่างใกล้กันอีกนิดก็ได้นะ <laughs> เอาช่วยกันร้องครับประโยคแรก
ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกทุก ทุกทุกนาทีต่างมีความสำคัญจะทำตอนนี้ ตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปเสีย ไม่มีพรุ่งนี้ ปล่อยวันพรุ่งนี้ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ แค่ฉันมีเธอให้ก่อนนอนทุกคืนก็ดีใจและแม้วันใดฉันไม่ตื่นโอ้ ฉันก็ไม่มีสักสิ่งใด ให้เสียใจจะทำตอนนี้ ดีๆตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลขณะที่นี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนตายโอ้โห No, no.
No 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 พร้อมกันนะครับ ท่อนนี้ หน้าที่ของ จะทำเวลาเท่าที่มีขอบคุณครับให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจน วันตาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องนัทมากๆเลยโอ้โหเสียงกรีดกราดกันเกรียวกราวเลย
เย้ รับตังค์ได้หลังงานนะครับ พูดเล่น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 
อันนี้จ้างมาแพงใช่ไหมน้องนัทจ้างมาแพงนะขอบคุณน้องนัท เอ เอฟ ซี มากนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องนัทอีกครั้งหนึ่งคัรับผม
ขอบคุณมากครับคุณคร บ ยังมีเพื่อนๆอีกสองคนนะครับอย่าเพิ่งไปไหน
อ่ายังมีนะครับสำหรับแฟนคลับที่อยู่รอบข้างและผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะครับผมเห็นหลายๆท่านนะฮะยืนแทบจะตกบันไดอยู่แล้วนะฮะด้านหน้าว่างนะพี่นะ เดินหน้าเชิญได้นะครับเข้ามาร่วมงานเข้ามาดูงานและเข้ามาดูมินิคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ และศิลปินท่านต่อไปศิลปินท่านต่อไปจาก เอ เอฟ Season สี่เช่นกันนะครับ ที่จะมาร้องเพลงขัดกล่อมให้ทุกท่านฟัง ขอเป็นสตรีบ้างนะน้องผู้หญิงนะ อ่าฮะ สักครู่นะฮะสักครู่เผอิญว่าโอเคโอเค ต่อไปถึงคิวของเขาแล้ว น้องสาวน่ารักคนนี้พร้อมที่จะขึ้นมาแล้ว เชิญพบกับน้องพระแพงครับ